เท่าไหรครับ
80 จ้ะ
80 บาท เอาสองจอกเลยครับ สองจอกก็ได้ จอกเท่าไหรแม่
15 บาทลูก
จอก 15 บาท มา บาดนี้พี่น้อง จ๊ะเอ๋ ตำกัน
ตำกัน <laughs> ชนเบียร์
ชนเบียร์ <coughs> แล้วก็มีอันนี้หมูปิ้ง อ่ะ เอากับข้าวจี่ ออกเนี่ย อึ๊บ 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 นี่ มีนมสามกล่อง ไทยนี่ 5 บาท
หลายอยู่เนาะ 10 บาท
คือว่าอะไรอิหยังก็แพงเลยนี่พี่น้องเอ้ย เอากินกินมา ภาพมาบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เข้ามาที่โรงพยาบาลหรือว่าโรงหมอ หิ้วเห็ดเผาะเนาะ ของฝากจากน้องนามาให้แม่นี่เพิ่นเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อ มาฮอดแล้วเนาะ เข้ามาโรงพยาบาล หาเลาะจับบัตรคิวก่อนบัดนี้ คนหลายขนาดพี่น้อง
คุณสายใจ แก้วกิติ ประตู 1 นะคะ ตะกร้าสีเขียวนะคะ
พี่น้อง ตัดภาพมาบัดนี้ ทางบ่าวบุญ สาละวัน มาซื้อเสบียงเนาะ ก็คือนมแล้วก็ขนม ให้กับน้องนาและอ้ายเพชรเพิ่นได้รองท้องก่อนตอนเช้าๆ พี่น้องเอ้ย หาซื้อกาแฟฮ้อนอยู่นี่บ่มีพี่น้องเนาะ ไปซื้อกาแฟฮ้อนให้ลาว น่าจะอยู่เซเว่นพู้น ไปไกลเติบเนาะ บ่เป็นหยัง บัดอาจจะกินพี่น้องเอ้ย <laughs> กินขนมกับนมก่อน มันต้องกินข้าวก่อนได้ มาเบิ่งอาหารตัวนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ มีหยังแหน่นี่ ข้าวจี่บ่พี่น้องเอ้ยเนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อ กราบทักทายสบายดีเด้อพี่น้อง เบิดสุผู้สุคนเด้อ FC จากขอนแก่นเด้อ FC ฝั่งไทย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ยูทูบบ่าวบุญ สาละวันเด้อพี่น้อง วันนี้มาซื้อกับข้าวกับน้ำอยู่ที่ถนนหนทางพี่น้อง รถราง สาธุ หลายอีหลีเนาะ โอ้ น่าจะเป็นข้าวจี่บ่นี่พี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บแท้นี่ ถุงเท่าไหร่เนาะนี่ หมูปิ้งก็มีพี่น้องเอ้ย
10 บาทจ้ะ
10 บาท 10 บาทบ่นี่
สองไม้ 20 จ้ะ
สองไม้ 20 อ๋อ เอาอีกไม้หนึ่ง คนละไม้ หมูปิ้งขายจั่งใดครับนี่
ไม้ละ 10 จ้ะ
ไม้ละ 10 บ่ เออ พี่น้องเอ้ย เอาสามไม้ ข้าวเหนียว 10 ข้าวเหนียวขายถุงเท่าใด
10 บาทจ้ะ
เอาสองถุง อะไรเนาะ ลองท้องก่อน ตื่นมาน่ะอยากกินโลดพี่น้องเอ้ย สีเป็นตาแซ่บเลยเนาะ
บ่ได้ใส่สีเลย
บ่ ใส่ไข่บ่ เท่าไหรครับ
80 จ้ะ
80 บาท โอ้ย เฮียอะไร
นี่เดินเข้าไปตรงนี้ แล้วตอนนี้แต่หนูก็ต้องไปทางโน้น
ขายดีบ่ครับส่วน ขายซุมื้อเลยบ่ เออ วันอาทิตย์บ่ เขาบ่ได้ขายเนาะ โอ้ย คักแล้วซะพี่น้องเอ้ยเนาะ สิได้มาซื้อกินซุเช้าแล้วซะ ข้อยพักอยู่นี่ ราชนีนี่ โอเค โอเค สิเป็นลูกค้าประจำลาวละบาดนี้พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันถูกและประหยัดดีเนาะ อิ่มพร้อม <laughs> เออ โดย โดย โดย
ประหยัดกินเอา
โอ้ นี่เป็นกาแฟบ่เนี่ยนี่ โอ้ พอดี เอากาแฟ
ไฟฮ้อนไฟเย็น
เอากาแฟฮ้อน ใส่จอกให้ข้อยหน่อยเด้อ
ใส่แก้วได้บ่ คันบ่มีจอก
ฮะ
ใส่แก้วได้บ่ คันบ่มีจอก
ได้ครับ ได้ <laughs> เออ
จอกบ่มีก็ใส่แก้วแล้วนะลูก
โดย
ได้ เดี๋ยวแป๊บนึง
เอาสองจอกเลยครับ สองจอกก็ได้ จอกเท่าไหร่แม่
15 บาทลูก
จอก 15 บาท กินกาแฟ
มาแต่ลาวบ่ลูกหลา
โดย มาแต่สะหวันนะเขต
สะหวันนะเขต
โดย พาเพิ่นมาโรงพยาบาล
มาได้จักมื้อแล้วลูก
หาก็ฮอดเมื่อคืนนี่
อ๋อ ฮอดเมื่อคืนนี่เหรอ
ครับ 30 บาท
มาจากสุวรรณเขต
30 บาทรักษาทุกโรค
แม่นลูก แม่น 30 บาทบ้านตัวเอิ้นว่าจังได
30 พัน เออ บ่แม่น ก็ 30 บาทคือกัน
30 บาทคือกัน
แต่ว่าเป็นเงินลาวนี่ เท่าไหร่เนาะบาท
เงินลาวนี่บ่
20 บาทนี่ก็ 12,000
12,000
12,000 ก็ประมาณ
12,000
หมื่น
30 บาทนี่เป็น 5,000
18,000 นี่ 18,000 ได้นี่ 30 บาท อันเดี๋ยวนี้อาจจะกว่าแล้ว ฮอด 20,000 แล้วบ่จัก เพราะว่า 1,000 บาทก็แลกเกือบได้ 700,000 แล้ว
จ้ะ 700,000
โดย ครับ ครับ โอเค ขอบคุณหลายๆ ครับ โอเค พี่น้อง ไปส่งกาแฟให้กับน้องนา แล้วก็ไปนั่งกินข้าวก่อนเนาะ รอถ่าทีมงานตื่น เพราะยังเช้าแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็ยังฮอด 7 โมงซ้ำนี่เนาะ โอเค ขอบใจเด้อแม่ค้าเด้อ โดย
ดีๆ นะลูก
เจ้า ມາ ບາດນີ້ພີ່ນ້ອງ ຈ໊ະເອ ສະບາຍດີອີກຮອບແດ່.
ສະບາຍດີ.
ເອົາ ໄປຫາເລາະກາເຟໃຫ້ເຈົ້າ. ໄປສະບາຍ ຊິໄປຊື້ຢູ່ມິນິມາດ ຫຼືວ່າເຊເວັ່ນ ບໍ່ແມ່ນເຊເວັ່ນດອກ ຈັກແມ່ນອີ່ຫຍັງພີ່ນ້ອງເອີຍ ອ່ານບໍ່ອອກເນາະ. ແລ້ວກະບໍ່ມີ ກໍເລີຍອອກມາຂ້າງນອກຊື້ໝູປີ້ງ ພັດເຫັນກາເຟ ເພິ່ນຂາຍຢູ່ແຄມທາງ. ຄົນລະຈອກກັບເຮົາ ນີ້ ຮະ ຕຳກັນ
ຕຳກັນ <laughs> ຊົນເບຍ
ຊົນເບຍ. ແລ້ວກະມີອັນນີ້ ໝູປີ້ງ ເອົາກັບເຂົ້າຈີ່ ອອກແດ່ ອຶບ ອຶບ ດຶງອອກໂລດ ຂ້າມທາງມາເມື່ອກີ້ <laughs> ກໍເລີຍອັນນີ້ ມີເຂົ້າຈີ່ພ້ອມເດ້.
ໂດຍ.
ແລ້ວກະນີ້ ນົມ ນີ້ ມີນົມສາມກ່ອງ. ນີ້ ກິນ ນີ້ ຮອງທ້ອງ. ໂອ້ ມີຕັ້ງແຕ່ກີ້ວ່າບໍ່ມີເຂົ້າເດ້ ຜູ້ຊື້ກໍໄປຊື້ຂະໜົມ ວ່າຈະມາຮອງທ້ອງ ອອກມາເຫັນໝູປີ້ງຫຸຍໆຢູ່.
ໂດຍ.
ກໍເລີຍຊື້ຂະໜົມນຳແດ່ ຊື້ນຳແດ່ເນາະ. ໂອເຄ ໄຂ່ກິນໄດ້ເນາະ ໄຂ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ເພາະວ່າມີເຂົ້າຈີ່ ນີ້ງາມບໍ່?
ຂອບຄຸນຄ່ະ.
ຄັກເດ້
ເຂົ້າຈີ່ໃສ່ໄຂ່.
ແມ່ນ ນີ້ເຂົ້າໜຽວ.
ໂດຍ.
ເຂົ້າໜຽວ ນີ້ໝູປີ້ງ ນີ້ໄງ ໝູປີ້ງ. ຄັກປານຫຍັງບາດນີ້ ໄປລຸຍ ກິນຕົວໃດກ່ອນກໍກິນ <laughs> ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ເອົາ ເອົາເນາະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ກີ້ຢູ່ໄທຂ້ອຍ ໝູປີ້ງ 5 ບາດ ເຂົ້າໜຽວ 5 ບາດ ກິນຄາບເຊົ້າອີ່ມ ປະຢັດດີເດ້. ດຽວນີ້ນະ 10 ບາດແລ້ວ ດຽວນີ້ເນາະ.
ອັນນີ້ແມ່ນຫໍ່ລະ 10
10 ບາດ ແຕ່ກີ້ 5 ບາດເນາະ.
ໂດຍ.
ໄທແຕ່ກີ້ 5 ບາດ.
ຫຼາຍຢູ່ເນາະ 10 ບາດ.
ຄືວ່າອະໄລອີ່ຫຍັງກໍແພງແດ່ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ກິນ ກິນ ບ່າວເພັດ ເພິ່ນຄືຊິ
<laughs> ບໍ່ເປັນຫຍັງຫິວເລີຍ.
ຍັງຫິວບໍ່? ຫິວຢູ່ເນາະ. ເອົາ ກິນ ກິນ. ຂະບຸນນະ ເຂົ້າເຊົ້າຊ່ຳນີ້ຍັງບໍ່ໄດ້ກິນ ມັນຕ້ອງສວຍກວ່ານີ້ຫັ້ນນະ.
ໂດຍ.
ປະມານ 8 9 ໂມງກິນເຂົ້າເຊົ້າ ເຫັນບໍ່ ຍັງກິນກະເພາະ. ນ້ອງນາກິນແມ່ໝູ ນີ້ຜົນລະໄມ້.
ກິນບໍ່ພຸ້ນ?
ໂດຍ ກິນ ເຫັນເຈົ້າກິນກໍມີແຮງແລ້ວ. <laughs> ໂດຍ ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ອອກໄປຫຼັງຈາກໃສ່ບາດແລ້ວເມື່ອກີ້ເນາະ ເພິ່ນກໍໄດ້ຫາຊື້ເຂົ້າຊື້ນ້ຳເນາະ ມາໃຫ້ນ້ອງນາເພິ່ນເນາະ. ໂອເຄຊະເນາະ ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳກ່ອນ ບາດນີ້ເນາະ ບຸນຊິພັກເບຣກພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັ່ງຕໍ່ກັນ ขั้นตอนต่อไปเนาะ ว่าเฮาสิได้เข้าไปโฮงหมอ หรือว่าจั่งใดแน่เนาะ เดี๋ยวบุญสิถ่ายภาพบรรยากาศให้พี่น้องนะครับได้ชมนำกันเด้อ พี่น้อง FC เบิดทุกท่านเนาะ ไป ขออนุญาตกินข้าวกินน้ำก่อนบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ โดย ตัดภาพมาบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เข้ามาที่โรงพยาบาลหรือว่าโฮงหมอ หิ้วเห็ดเผาะเนาะ ของฝากจากน้องนามาให้แม่นี่เพิ่นเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อ มาฮอดแล้วเนาะ เข้ามาโรงพยาบาล หาเลาะจับบัตรคิวก่อนบาดนี้ คนหลายขนาดพี่น้อง
คุณสายใจ แก้วกิติ ประตู 1 นะคะ ตะกร้าสีเขียวนะคะ
โอเค นั่งถ่านี่เด้อ
โดย
เอาเห็ดถือไว้นี่ก่อน เดี๋ยวข้อยสิโทรบอกทางแม่เพิ่นมาเอา ย่านมันบูดมันเน่าเนาะ ไปหาซื้อผ้าอัดปากก่อนบาดนี้ โอเค มาเซเว่นหาซื้อแมสก่อนบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ผ้าอัดปากเนาะ แล้วก็น้ำกินพี่น้องเอ้ย การรอคอยต้องกินน้ำเด้พี่น้องเอ้ย ฮ้อนอากาศมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เข้ามาลงที่โรงพยาบาลคนก็หลายบาดนี้ ซื้อน้ำไปไว้กินก่อน โอเค ซื้อน้ำแล้วก็แมสพี่น้องเอ้ยเนาะ เพื่อปิดจมูกเนาะ เพราะว่าทางทีมงานเฮายังบ่มีไผมีแมสปิดจมูกอยู่ เพื่อให้ความร่วมมือเนาะพี่น้อง คนหลายส่ำบัดนี้เนาะ ไปพี่น้องไป ต้องถืกระเบียบบัดนี้ บ่บุญเอ้ย บ่ถืก เอาอันนี้คืน
เอ้า มันจั่งหายใจได้
บ่ พี่น้องเอ้ยเนาะ รอถ่าอยู่ศูนย์จักษุพี่น้องเอ้ยเนาะ กับน้องนา
ขอเชิญคุณพิทักษ์พงษ์ บัวพา คุณเจริญ จิต
รอก่อน
จั่งใดมื้อนี้
คุณรัชนี ใบธรรม เข้าประตูที่ 1 ติดต่อ
คนหลายเนาะมื้อนี้เนาะ
ค่ะ
แม่น
คนหลาย นี่เวลา 10 โมงพี่น้องเอ้ย มาแล้วท่านนี้ครับ จั่งใด รอ
รอก่อน
ตามคิวเนาะ ได้คิวเท่าใด
บ่ได้มีคิว มีแต่ไปยื่น รอฟังเพิ่นเอิ้นชื่อ
อ๋อ
ชื่อบุญจันทร์บ่
คือเห็นเพิ่นเอิ้นนะ บุญจันทร์อิหยังก็สีม่วง สีม่วงบ่เมื่อกี้นี้
แม่น บ่แม่น
บุญจันทร์สีม่วงบ่
บ่แม่นเจ้าบ่
บ่แม่นเหี่ยวเป็นม่วงได้พี่น้องเอ้ย เว้าขอโทษ เพิ่นเอิ้นชื่อคนมารอคิว
โดย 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 อ๋อ คือว่าหลายกว่าปกติเนาะ ทุกล็อกเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
มื้อนะ
หลายปกติเลย
หลายคู่มื้อ น้องมารอบก่อนก็หลาย
โอเคสักพี่น้องเดี๋ยว
ขอเชิญคุณสาครบุญนำมา
รับสายทางเมนิก่อนโทรมาแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาเอาของฝากของต้อนจากน้องนาแหละ
คุณปิ่นทอง คณะเสนา
ฐานิชสืบขำเพชรค่ะ
พี่น้องเอ้ยเนาะ นั่งรอเป็นเพียบอยู่บาดนี้
คุณฐานิชสืบขำเพชร
โดย
ติดต่อเจ้าหน้าที่ประตู2ไฟสีส้มค่ะ
คือ พี่น้องเฮ็ดเพาะ ถ้าแม่เพิ่นมาเอาอยู่โทรหาเพิ่นเมื่อกี้ก็ เพิ่น บ่รับสายพี่น้องก็นั่งค่าขับรถอยู่บ่จักเนาะ เฮ็ดเพาะ ถุงบากใหญ่อยู่ประมาณจักโลได้เนาะ
บ่
จักบ่ พี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งก่อน เน่าแล้วบ่จัก โอ้ยังบ่ได้แกะบ่
บ่
ยังบ่แกะแต่อันนี้บ่
เพราะว่าเฮ็ดน้องบ่ได้ล้างนี่ถ้าเฮ็ดบ่ล้างแล้วมันสิบ่เน่า
แต่ว่าหามาได้แล้วก็
เอาเข้าตู้เย็นเนี่ย
เข้าตู้เย็นเลย
โดย
พี่น้องเอ้ย นี่เนาะเฮ็ดเพาะหยังนี่
เพาะพาย
เพาะผายบ่
โดย มันจะมีปนกันเพาะพายเพาะหนัง
เพาะผายเพาะหนัง
โดย
ไปหาเองบ่
บ่ซื้อ <laughs> โดย
ซื้อเอา ซื้อเอาเท่าไหร่นะ
120,000
120,000
โดย
120,000ก็ประมาณ100กว่าบาทเนาะ
โดย
100ประมาณ180 บาทพี่น้อง
โดย
ซื้อเอายังพอค่าเดินทางน่ะบ่
โดยน้องสาวมาขาย
น้องสาวมาขายให้
โดย
พี่น้องเอ้ย แกงกินมื้อแลงนี่เป็นหยัง
โดย
<laughs> ฝากให้แม่เพิ่นเนาะ
<laughs> โดย
แม่นี่พี่น้องที่ว่าเพิ่นเคยฝาก เสื้อผ้าให้ทางน้องนาแหล้วเนาะ
โดย
เพิ่นอยากตอบแทนพี่น้องเอ้ย ตอบแทนน้ำจิตน้ำใจของเพิ่นบ่มีหยังมีแต่เฮ็ดเพาะนี่แหละเนาะ
โดย
เอ้าอยู่ฝั่งไทยนี่แพงเด้พี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าตอนนี้กิโลจักบาทพี่น้องเอ้ย
ผู้มักนี่เขาอยากซื้อเลย <laughs> เขาถามว่าเอามาขายไหมเห็ดเพาะ
ฮะ เขาเห็นบ่
โดย
อยากซื้อนำเจ้า
โดย
พี่น้องเอ้ยเนาะเอาตอนนี้กำลังระหว่างรอท่าฮ้องชื่อเนาะ
โดย
เข้าไปพบแพทย์เพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดย
เนาะก็ คนหลายอยู่มื้อนี้ก็เนาะแต่ว่ารอ ตามคิวเอิ้นเนาะ
โดย
ชื่อหยังก็น้องนา
โดย
น้องนาหยัง
แก้วนาลี
น้องนาแก้วนาลี
โดย
ได้ยินชื่อแล้ว ลุกแล้วเด้อ
โดย
<laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางบ่าวเพชรเด้ FC ถามว่าคือเครียดบ่ได้เครียดหยังบ่ ฮะ
บ่ได้เครียด
แบบว่าบ่ได้กดดันหยังบ่ เห็นคลิปของเช้าเพิ่นคอมเมนต์ว่า บ่ได้กดดันหยังบ่วะ
หน้าตาแนวนี้
หน้าตาแนวนี้เนาะหน้าตานิ่งแบบนี้เนาะ
เคยแบบนี้
โดย
อยู่บ้านก็อยู่ไสก็แบบนี้
<laughs> อยู่บ้านแบบนี้เนาะ
โดย
อืม
เขาเป็นคนบ่มักปาก
เป็นคนบ่มักปาก
โดยแบบคนนิ่งๆไง
โดย นิ่งๆบ่มักปากเนาะ
โดยถ้าพูดแล้วก็พูดถ้าไม่พูดแล้วก็ไม่พูด
เออเอาตอนนี้ก็ นั่งท่าแม่นี่เพิ่นมาเอาเห็ดแหน่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
แล้วก็นั่งท่ารอแพทย์เพิ่นเอิ้น เนาะเพราะว่าบ่เอาไปนี่มันเน่าแล้วนี่เนาะ
โดย
มันบ่เน่าง่ายแล้วมันคาดินอยู่เนาะ
โดยเพราะว่ามันมีดินแล้วมันบ่เน่าถ้ามันบ่มีดินมันจะเน่าง่าย
โดย แล้วก็ เราลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ยว่าแพทย์หมอสิบอกจั่งใดตื่มเนาะก็มีแต่เพิ่นโทรมาเมื่อวานนี่ก็มีแต่ว่า ทางหมอเพิ่น
ขอเชิญ
มีเคสที่เร่งด่วนกว่านี้เนาะก็เลยเลื่อนนัดพี่น้องเอ้ย
ขอเชิญคุณทองอิน
เนาะ
ทวดอาจ
ส่วนทางบ่เตียงกับบ่เมฆไปจอดรถอยู่พี่น้องเอ้ยหาบ่อนจอดรถเนาะ
คุณทองอินทวดอาจติดต่อเจ้าหน้าที่ประตู 2ไฟสีส้มค่ะ
แล้วทางบ่จันกับทีมงานเราก็มาท่า
คุณชินทะเชนสี
รอฟังชื่อเด้อ
โดย
เล็ก
ฟังชื่อเมียเจ้าของเด้อ
คุณทศพลจันต่อติดต่อเจ้าหน้าที่ประตู 2 ไฟสีส้มค่ะ
<laughs> เอาจั่งใดก็วุ้นก็ภาพบ่สวยบ่งามบ่จบจั่งใดก็ ขอโทษขออภัยนำพี่นำน้องหลายเด้อเนาะ
คุณ ชินทะเชนสีเล็ก
เพราะว่า
โดย
คุณทศพลจันต่อ
ถ่ายได้เป็นบางช่วงพี่น้องเอ้ยเราก็ระมัดระวังในการถ่ายแหน่เนาะ
ติดต่อเจ้าหน้าที่ประตู 2ไฟ
เราสิถ่ายจี้กล้องฮวดไปทั่วทิศทั่วแดนก็บ่ได้เนาะเพราะว่าเป็น
สีส้มค่ะ
ส่วน หวงห้ามเนาะเราถ่ายได้แต่หน้าตาเจ้าของนี่แหละพี่น้องเอ้ยแล้วก็อัปเดตให้พี่น้องได้รับได้ชมนำกันเนาะ
โดย
พ่อแม่พี่น้องอยากรู้เนาะก็ ติดตามเนาะสำหรับน้องนาสิได้
โดย
ผ่ามื้อใดเนาะ
โดย
บ่ได้เจ็บบ่มื้อนี้
บ่
ดีแล้วดีแล้วบ่ได้เจ็บพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาโอเครอท่าทางแม่นี่ก่อนแป๊บหนึ่งพี่น้องผมสิไปถ่าย ภาพบรรยากาศให้พี่น้องนะครับได้ชมเป็นบาง ช่วงบางขั้นตอนเด้อพี่น้องเด้อจั่งใดก็ขอขอบคุณ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ โอเคพี่น้องเนาะ ระหว่างรอท่ายังบ่ได้ไปทางใดอยู่ ตอนนี้เวลาก็ 11 โมงพี่น้องเอ้ยเนาะ
ขอเชิญคุณสุธิดาพรหมวัง
11 โมง
คุณสุธิดาพรหมวัง ติดต่อเจ้าหน้าที่ประตู 2 ไฟสีส้มค่ะ
นั่งท่าคือเก่าคือเดิมเนาะ หลายผู้หลายคนก็ เห็นทางอ้าย เพชรว่าซั่นเนาะ หน้าครึ้มบ่ยิ้มหัวพี่น้องเอ้ยเป็นสไตล์ของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อย้านว่าเพิ่น เป็นห่วงเนาะ FC เพิ่นเป็นห่วงย้านว่าอ้ายเพิ่นกดดันเนาะ ว่าอิหยังนี่แหละเนาะแต่ว่าอ้ายเพิ่นบ่มีหยังเด้อเพิ่นก็ สไตล์เพิ่นแนวนี้เนาะ มีแต่ว่าแนะนำให้เพิ่นไปหาตัดผมก่อนพี่น้องเอ้ย <laughs> ถ้าแล้วจาก หาหมอก่อนเนาะระหว่างรอท่าก็ หาถ้าเราเข้าร้านตัดผมแหน่พี่น้องเอ้ยหลายคนหลายผู้ก็อยากให้เราไปตัดผมเนาะ <laughs> นั่งเรียงกันสละอยู่พี่น้องเนาะ ฟังเบิ่งเนาะจะเอาแล้วนี่จะออกไปหากินข้าวกินน้ำกันหรือว่าจะไปทางใด แน่ก็ติดตามรับชมเนาะปรึกษากับทีมงานอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย แล้วผู้ละคนก็คอมเมนต์มาพี่น้องเอ้ยว่าอยากให้ไปเช่า เป็นเรือนเป็นหลังอยู่ว่าซั่นเนาะ อันนี้ก็เบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เช่ามันแพงบ่เด้เนาะ เช่าไปหลังน่ะคือสิแพงแท้พี่น้องหลังละ 4-5,000 ก็บ่จักเนาะ <laughs> เอาพี่น้องก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆที่ว่า FC คอมเมนต์เข้ามาก็ได้เนาะ แล้วก็ขอบคุญขอบคุณเนาะทาง แม่เอ้อแม่ใจดีจากฝั่งไทยที่เอาเงินโอนเงินมาให้ทางบุญเนาะ500 บาท เพื่อค่ากับข้าวกับน้ำหรือว่าค่ารถค่าร่างเด้อขอบคุณทางแม่ หลายๆเนาะเพิ่นก็เป็นห่วงเป็นใยพี่น้องเอ้ย ส่งมาถามตลอดเนาะแล้วก็เป็นห่วงการเดินทาง เป็นห่วงทุกอย่างเลยเพิ่นก็เป็น FC ที่ว่าโอ้ตัวยงเลยพี่น้องเอ้ยเนาะขอบคุณทางแม่หลายเด้อเนาะที่โอนเงินมาให้500 บาทเพื่อค่าอยู่ค่ากินเนาะขอบคุณก็หยิบยื่นเบื้องต้นให้กับอ้ายเพชรกับน้องนาเพิ่นนั่นแหละเนาะเพื่อค่าใช้จ่าย กินข้าวกินน้ำนั่นแหละเนาะกินข้าวต้มขนมกาแฟพอได้ให้เพิ่นกินพี่น้องเอ้ย แล้วก็ขอขอบคุณทางอ้าย อยู่ฝั่งไทยอีกหลายเด้อเนาะเพิ่นก็ช่วยๆเรื่องค่ารถค่าราเนาะ ไปแล้วไปแล้ว หน้าแก้วนาลีไป พี่น้องเอ้ยไปแล้วบัดนี้เนาะเขา หาหมอแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ รอลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะสิว่าจั่งใดแน่เนาะ โดยไปแล้วพี่น้องน้องนาครับ บ่าวจันเนาะหรือว่าลุงจันไป ฟังเนาะ ทางหมอเพิ่นสิแจ้งว่าจั่งใดแน่เนาะ ลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะส่วนทางบ่าวบุญก็รอท่าอยู่นี่ก่อน เนาะ ไปสามคนเนาะ เอาจั่งใดก็ขอบคุญขอบคุณทางอ้ายอีกท่านหนึ่งเด้อที่โอนเงินมาให้ทางบ่าวบุญ ไว้ค่าใช้จ่ายซื้อของฝากของต้อนมาให้น้องนิวพี่น้องเอ้ย ชื่อว่าอ้ายเพชรว่าซั่นเนาะ เพชร อ้ายเพชร อรุณเนาะ
ขอเชิญคุณบัญชาเขจรรักนะคะ
ขอบคุณอ้ายเพชรอรุณหลายๆเด้ออ้ายเด้อเนาะ
คุณบัญชาเขจรรัก
ขอบคุณขอบใจขอบคุณหลายๆเด้อบ่ทุกท่านที่ให้เป็นกำลังใจให้กับบ่าวบุญสาละวันตลอดมาแล้วก็
ประตู 1ตะกร้าเขียวนะคะ
เบิ่งคลิปบ่ข้ามโฆษณาแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยเนาะ จั่งใดก็ ขอบคุญหลายๆเนาะพี่น้องเอ้ยจากใจจริงของบ่าวบุญสาละวันเด้อเนาะ เอารอท่าต่อไปพี่น้องเอ้ยเนาะว่าเป็นจั่งใดแน่เนาะ บ่าวบุญก็สิได้ จบคลิปก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเพื่อทางลุงจันทร์จะออกมากะ โดนเติบได้พี่น้องเอ้ยเนาะปกติเขาไปเทื่อกันโดนเนาะเป็นชั่วโมงก็มี <laughs> โดยโอเคจ้ะพี่น้องเนาะ วันนี้ผมจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนขอบคุณ FC เบิดทุกท่านเด้อที่เข้ามารับชมติดตาม แล้วก็คอมเมนต์ที่สร้างสรรค์เข้ามาเนาะติเตือนติชมเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อก็ต้องขอบคุณบุญหลายๆถ้าบ่จบบ่งามจั่งใดก็กราบขอโทษขออภัยนำพี่นำน้องหลายๆเนาะอยู่โรงพยาบาลเนาะก็เราก็บ่กล้าถ่าย ไปหลายกว่านี้เนาะอาจ มันจะละเมิด เกินไปเนาะ โดย <laughs> โดยไปก่อนพี่น้องขอบคุณหลายๆสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อเบิดสุผู้สุคนเด้อ